ลาลาลาจะทานแล้วนะคะ อ่ะ ลาเมงหนู งูเง
แกไม่รอดแน่ไอ้ตัวร้ายเอาที่ไปแบกกางเขน <laughs> กองกระจอกแบบนั้นนะข้าไม่กลัวหรอกกูไม่ใช่ผีเว้ย งั้น ถ้ารักนี้แล้วเป็นไงอ้ายเลอะ
ไม่เล่นแล้วดนตรี ยิงปืนเล่นดีกว่า พอยิงปืนก็จะ จงเงินจากเรียวยามาดะได้ เอามาเดี๋ยวนี้ เออคืนก็ได้ เออเอาไป เอาไปให้หมดเลย
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่คนใด เธอจะมาอ๋อมันจะมาแล้วเตรียมพร้อมกันให้ดี เสร็จตูแน่ กำลังขึ้นมาเลยชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7เอาละ คนมาสายมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ อุ้ยกูโดนซะแล้วไอ้พวกนี้ดิ โอ้ยกูโดนซะแล้วไอ้พวกเวร